วันนี้มีผู้ป่วยยืนยันในประเทศเพิ่มใหม่ 68,311 รายแต่จำนวนผู้เสียชีวิตเพิ่มสูงขึ้นทำสถิติใหม่
比这先前的一天来的降低了一些。
213ราย
境外移入的病例。
ในจำนวนผู้ป่วยใหม่มีอาการปานกลางถึงหนัก 553 รายไต้หวันมีจำนวนผู้เสียชีวิตจากโควิด -19 เพิ่มขึ้นต่อเนื่อง 10 มิถุนายน มีจำนวนผู้เสียชีวิตทำสถิติใหม่รายวันสูงสุด ศาสตราจารย์จันจั่งเฉวนวิทยาลัยสาธารณสุขศาสตร์ของมหาวิทยาลัยไถต้าชี้ว่ายอดผู้เสียชีวิตในไต้หวันเพิ่มขึ้น 2 เท่าภายใน 13 วัน เป็นอันดับที่ 2 ของโลก ซึ่งการเพิ่มขึ้นแบบเท่าตัวเป็นสัญญาณเตือนว่าหากไม่รีบค้นหาต้นตอของปัญหาจำนวนผู้เสียชีวิตจะเพิ่มขึ้นแบบเท่าตัวไปเรื่อยๆ
确诊跟死亡的时间隔得蛮短的，这代表呢，他们可能太晚被诊断了，哦，那或者他们诊断以后呢，没有办法很快的拿到药物，哦，所以这个地方要去检讨。
ตลอด1สัปดาห์ที่ผ่านมาจำนวนผู้เสียชีวิตพุ่งสูงทำสถิติใหม่ แพทย์มองว่าจำนวนผู้เสียชีวิตที่เพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็วมาจากหลายสาเหตุ อาจเพราะทรัพยากรทางการแพทย์ความเร็วในการได้รับยาหลังติดเชื้อ
这一次台中市卫生局他们提供我们
หรือผู้ป่วยมีโรคแทรกซ้อนอื่นๆ
护理之家的全透明的一个筛检报告。
今天医师开药之后，可不可以立刻拿到？其实这个地方在中南部可能执行上会有它的困难。
ในประเทศมีจำนวนผู้เสียชีวิตพุ่งสูงขณะที่ต่างประเทศก็มีภัยคุกคามใหม่ แพทย์เตือนว่าโอไมครอนยังคงมีการกลายพันธุ์ต่อเนื่องและมีอัตราการแพร่เชื้อเพิ่มขึ้น โดยล่าสุดโอไมครอน 5.0 มีอัตราการแพร่กระจายในอังกฤษเร็วถึง 10 เท่า แต่ตอนนี้ทั่วโลกมีแนวโน้มไปในทิศทางการเปิดประเทศ ดังนั้นการเร่งผลิตวัคซีนรุ่นใหม่จึงน่าจะเป็นภารกิจเร่งด่วนที่สุดในตอนนี้ จากสถิติสถานการณ์โควิด -19 พบว่ามีผู้ป่วยยืนยันสะสมกว่า 2,593,000 รายแล้ว ผู้ป่วยที่หายแล้วบางส่วนยังมีอาการผิดปกติ จนถึงตอนนี้มี 787 ราย ต้องพบแพทย์เพื่อรับการรักษา ศูนย์บัญชาการควบคุมโรคไต้หวันเผยว่า หลังติดเชื้อจะมีภาวะ Long COVID ซึ่งมี 9 อาการที่พบบ่อยประกอบด้วยผมร่วง ซึมเศร้า นอนไม่หลับ ใจสั่น เจ็บทรวงอก บาดเจ็บที่ไตเฉียบพลัน อ่อนเพลีย ปวดกล้ามเนื้อข้อต่อ หายใจลำบาก เบาหวาน และลิ่มเลือดอุดตันเป็นต้น
总有41家医院有收案，现在收到787人。好，那里面以台北市最多420。
นอกจากนี้ศูนย์บัญชาการควบคุมโรคไต้หวันยังได้ประกาศอัตราส่วนผู้ป่วยยืนยันใน 6 นคร สูงสุดคือนครนิวไทเป 17.67% รองลงมาคือนครเถาหยวน 15.24% ซึ่งตอนนี้กรุงไทเป นครนิวไทเป และเถาหยวนมีจำนวนลดลงแล้ว ขณะที่นครไทจง ไทหนัน และเกาสงยังเพิ่มสูงขึ้น หลายประเทศเริ่มทยอยเปิดประเทศแล้วประชาชนจึงรอคอยการเดินทางไปท่องเที่ยวในต่างประเทศ แต่เนื่องจากประกันโควิดก่อนหน้านี้ทำให้ผู้ประกอบการต้องแบกความกดดันค่าสินไหมชดเชยเพิ่มขึ้นอย่างมากทำให้บริษัทประกันอย่างคาเท่เซนจูรี่ออกมาประกาศระงับการจำหน่ายประกันรักษาพยาบาลในต่างประเทศ ซึ่งบริษัทเจ้าฟง ยูเนียนและโตเกียวมารินิวาก็ดำเนินการตามด้วยเช่นเดียวกัน โดยอนาคตหากติดเชื้อจากต่างประเทศไม่สามารถยื่นขอเงินค่าสินไหมชดเชยได้ ตัวแทนบริษัทประกันภัยเปิดเผยว่าการติดเชื้อจะวินิจฉัยว่าเป็นหรือไม่เป็นการเจ็บป่วยฉุกเฉินตอนนี้ยากที่จะกำหนดได้บริษัทประกันภัยระงับการขายประกันเพื่อหลีกเลี่ยงการเกิดข้อพิพาทในภายหลังแต่ก็ยังมีประกันอุบัติเหตุอยู่ทั้งนี้สมาคมประกันคุณภาพการเดินทางเห็นว่ากรณีนี้จะส่งผลกระทบต่อความต้องการเดินทางของประชาชนที่จะไปต่างประเทศทำให้อนาคตผู้ที่จะเดินทางไปท่องเที่ยวต่างประเทศอาจต้องประเมินตนเองก่อนถึงค่าใช้จ่ายในกรณีที่ติดเชื้อ กัญชาไทยถูกกฎหมายเริ่มใช้อย่างเป็นทางการแล้วเมื่อวันที่ 9 มิถุนายน นอกจากประชาชนจะปลูกกัญชาไว้ในบ้านได้ไม่จำกัดจำนวนแล้ว ผู้ประกอบการธุรกิจลูกอมกัญชาเก่าแก่ในกรุงเทพก็เตรียมปรับปรุงร้านใหม่เพื่อต้อนรับโอกาสทางธุรกิจ แม้ไทยจะถอดกัญชาออกจากรายชื่อยาเสพติดแล้ว แต่ยังต้องควบคุมปริมาณสาร THC ซึ่งมีฤทธิ์เป็นสารกระตุ้นระบบประสาท โดยจะต้องมีปริมาณต่ำกว่า 0.2% หากเกินกว่าที่มาตรฐานกำหนดจะถูกจัดเป็นยาเสพติดที่ต้องควบคุม ทั้งนี้ยังห้ามเสพในที่สาธารณะ ฝ่าฝืนมีโทษจำคุก 3 เดือนหรือปรับ 25,000 บาทการผ่อนคลายมาตรการควบคุมแน่นอนว่าจะดึงดูดนักท่องเที่ยวได้ในระดับหนึ่ง ผู้ประกอบการก็หวังว่าหลังสถานการณ์โควิด -19 การท่องเที่ยวจะฟื้นตัวได้
I'm sure it's really good and really enjoyable for whoever wants to do it.
อย่างไรก็ตามคนไทยบางส่วนกลับเห็นว่าประชาชนยังไม่มีความพร้อมสำหรับการเปิดรับกัญชาถูกกฎหมาย
เราจะใช้ประโยชน์จากมันยังไง คิดว่าน่าจะต้องให้ความรู้ในการที่จะใช้หรือว่า ข้อจำกัดในการใช้อะไรอย่างเงี้ยค่ะเพื่อมันจะได้เป็นประโยชน์เพราะว่าถ้าเราใช้เกินอย่างที่เราเคยรู้มามันอาจจะมีโทษมากกว่าจะมีประโยชน์อะค่ะ
กัญชามีสรรพคุณบรรเทาอาการปวดและลดความเหนื่อยล้า ที่ผ่านมาไทยก็เคยใช้เป็นยาและเป็นวัตถุดิบในการปรุงอาหารดั้งเดิม และแม้ว่าวันนี้ไทยจะเป็นประเทศแรกในเอเชียที่อนุญาตให้กัญชาถูกกฎหมาย แต่ก็ยังต้องเฝ้าสังเกตถึงข้อดีและข้อเสียต่อไป แต่ในไต้หวันตอนนี้กัญชายังจัดเป็นยาเสพติดประเภทที่ 2 มีหรือปลูกไว้ในครอบครองล้วนผิดกฎหมาย ดังนั้นห้ามนำผลิตภัณฑ์แปรรูปกัญชาจากไทยเข้ามาโดยเด็ดขาด